พี่บิ๊กครับ แถมให้อีกจักคันเดี๋ยวบอ
มึงนี่ไม่เลิกเลยนะ ฮะ
มันคันนั้นมันไงไป
เข็นจากคันนั้นเอามึงเข็นมาคันนี้อีกมึงแถมอีกเหรอ
คันนั้น มันไงไปพ้นมาไหว
ผ่อนไม่ไหว
เออมันแพงพ้นมาไหว
โอ้ แล้วทำทรงว่ารวยโถ
เอาถูกลงอีกจักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวบอ
อาจจะได้มอเตอร์ไซค์อีก
เออแต่เอามอเตอร์ไซค์แถมน้ำ
เอาจอดก่อนจอดก่อน
จอดกั้นดากไปนะ
กั้นดากไว้เลยเอาไป
เอาคันนี้ล่ะ
คันนี้
ครับ
แมน
คันนี้
ผ่อนไหว
ผ่อนไหว
5-6 พัน
งวดแมนงวดบ่เกิน5,000หรอกคันนี้
5-6 พันพอได้อยู่เนาะ
แมนครับ
คันนี้เป็น
นี่เลย
Vios
ถูกใจแม่บ้านคอยแล้ว
Vios ปี 2015เดินดูรถเลยคันนี้ มีใส่แม็กใส่อะไรให้พร้อม
ไม่80,000โลพี่บิ๊ก
โอ้ยมีสเกิร์ตรอบคันด้วย
ไม่80,000
สภาพสวยจัด
นี่แหละถูกใจแม่บ้านคอยแท้
สเกิร์ตชอบด้วยสปอยเลอร์โอ้โหมีหมด
แม็ก กับแม็กไอ้
ไปเบิร์นดู
ตัวนี้เป็น Toyota Vios 1.5
ไม้ 80,000 เองเหรอ
นึก
ไม้ 80,000 เอง
แมนครับไม่80,000
น้อยยังอ่ะ
รถประเดแลนครับ
โอ้รถสวยเลย
ตัวเจมั้งตัวเจบาย
น่าใช่
โอ้รองแก้มใส่ขวาฝากระโปรงเดิมไอ้
เดิมหมด โอ้นี่มดเดินลื่นเลยเนี่ยมันแผลบ
อือหือคือ
ช่ำๆเพิ่งบิวเสร็จ
วิ่งปุ๊บก็ ลื่นหัวแตกหมดอ่ะ โอเค
ใครได้ไปก็พร้อมแล้วหล่อๆ
จริงๆนะ อันนี้ก็คุ้มแล้วชุดแต่งก็คุ้มแล้วแล้วพี่ยังแถมมอเตอร์ไซค์ผมอีก
ยังไม่รับปากเลย
เอา
เอาดูรถให้เสร็จก่อน
ให้ข่อยโฆษณาต้องบักหลายสิว่าแถมให้ข่อยอยู่บ่
ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะแถม ดูให้จบก่อน
มีระบบรางน้ำฝนด้วยนี่
เขาเรียกว่าเวสการ์ด
เวทกาศ
ใช่
ภาษาไทยแปลว่า
ฮะกันศาสตร์
อ๋อ
แหมมึงจะเล่นกูละสิ อันนี้ใครอะไรมาไว้เนี่ย
<laughs>
อ๋ออันนี้เป็นตัวกรอบข้างหลัง
อ๋อประดับยนต์ประดับยนต์
เดี๋ยวติดให้เอาวางไว้ก่อน
เดี๋ยวหายของเขา
เอาคันนี้เป็น Vios ปี
ครับ
2015 นะราคา 319,000 บาทนะ
19,000
อ่ะ เดี๋ยวเข็นมอเตอร์ไซค์มาให้ดูว่าเราแถมจริงเอาแถมไปเลยแล้วกันจบๆคันนี้เป็น
ครับ
Honda Wave 110i นะล้อซี่ลวดนะฮะมูลค่า 40,000 บาท
นี่เข็นไปเข็นมาไม่ขึ้น
เข็นไปเข็นมาขึ้นแล้วเนี่ย
อีก1 โลแล้ว
แล้วก็หรือใครไม่อยากได้มอเตอร์ไซค์เอาส่วนลดไป
จ้า
40,000 ใช่นะ
40,000 ปาด
เฉพาะคันที่ให้นะมาดูป้ายทะเบียนก่อน
จะสี่กับขายมาฮอดไอ้300,000ตัวนี้
คันนี้กท6835พะเยา
โอ้โคตรคุ้มอ่ะ
นะ 319,000 แถมเว็บ 110i 40,000 บาท
ครับ
ถ้าเกิดไม่เอาก็รับส่วนลดไป
อีก 40,000
40,000 ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคม 2567อ่ะจบการรีวิวสั้นๆอย่ามาขออีกนะ
ครับผม ไม่ขอละ
พอนะ อ่ะโอเคครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบิ๊กสระแก้วนะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วเป็นเจ้าของปั๊มมีคนสั่งลุยซองน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวแถมมอเตอร์ไซค์รถใหม่ Honda ในปัตตภีนี้ครับสวัสดีครับ